ฮัลโหล สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งที่แล้วพี่ก็ได้สอน idiom เกี่ยวกับเรื่องเวลาไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่ง feedback เนี่ยดีมาก ๆ เลยเนาะ เพราะว่าเรียนกันไปแค่หนึ่งนาทีก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้แล้ว วันนี้เนี่ยพี่ก็เลยจะมาเสนออีกอันหนึงนะคะ ที่น่าสนใจมาก ห้ามกดข้ามคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยรู้กันน้อยมาก สิ่งนั้นก็คือ ish I S H ish นะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็น suffix ค่ะ เอาไปลงท้ายคำนามหรือเอาไปลงท้ายตัวเลขทำให้เปลี่ยนหน้าที่หรือเปลี่ยนความหมายไปเลยค่ะ ซึ่งพอ ish เนี่ยเอาไปลงท้ายตัวเลขหรือว่าเวลาเนี่ยก็จะแปลว่าประมาณประมาณกะกะ late ได้นิดหน่อยไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น เช่น I'll call you tomorrow noonish. I'll call you tomorrow noonish. เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันโทรหาแกประมาณเที่ยงเที่ยงๆนะ หรือเอาไว้ลงท้ายอายุก็ได้นะคะ เช่นอืม I'm not sure. I think she is fifty-ish. อืม แกฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะ ฉันว่าหล่อนน่าจะอายุประมาณ ห้าสิบ มั้ง เพราะฉะนั้น I'll be there around seven-ish. I'll be there around seven-ish แปลว่าอะไรนะ ลองแปลในคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ